สวัสดีครับ จากช่องพ่อเซียนนาพู่พารวยนะครับ เอาคลิปบางหนึ่งนี่ก็เป็นของ อาจารย์นครเพ็ญเทพเลขวิ่งนะครับ ก่อนสิเบิ่งคลิปต่อไปนะครับ เบิ่งคำเตือนนะครับคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อ ลอต สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนในการทำผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากช่องพ่อเซียนนาพู่พารวยนะครับ หลังจากเบิงอาจารย์นครเพ็ญแล้วนะครับ คลิปนี้จะเป็นของผู้ใดนะครับ เป็นของ พ่อเซียนนาพู่พารวยนะครับ ชุดบน พ่อเซียนนาพู่ให้วิ่งนะครับ6กับ5วงกลมที่6นะครับ มาจับใน ตารางนะครับเป็น ตัวนะครับ1 5 6 7 8พ่อเซียนนาพู่จับคู่ให้นะครับหลักร้อย คือเลข1นะครับ1 6 7 1 6 5 1 8 7 1 8 5 1 1 5นะครับ สองตัวก็มี6 7 6 5 8 7 8 5 1 5นะครับ หรือว่าถ้าบ่ มักพ่อเซียนนาพู่จับ ก็ จับในนี่ก็ได้ครับ แต่พ่อเซียนนาพู่ให้วิ่ง6นะครับรอง5ชุดบนนะครับ เอาแคปหน้าจอ มานี้เป็นชุดใด ชุดบน งวดที่แล้วพ่อเซียนนาพู่ให้วิ่ง9นะครับ แต่ลงล่าง ชุด12หางล่างนะครับ ชุดล่างพ่อเซียนนาพู่พารวย หลัก10 3 5 7เด่นหลัก10 5กับ7หลักหน่วย0 2 3 9แล้วก็มาทำเป็น12หางนะครับ30 32 33 39 5 0 5 2 5 3 5 9 7 0 7 2 7 3 7 9นะครับ พ่อเซียนนาพู่เด่นหลักสิบคือตัวนี้ครับ เด่นหลักหน่วย 2 กับ 3 แต่ว่าในบทสรุปให้นะครับ งวดเมื่อกี้วิ่ง 8 ผิดครับ แต่ว่ามาเข่าในตาราง เข่าตัวกลับ มาครบล่าง มาครบล่าง 6 7 9 1 3พ่อเซียนนาพู่ให้วิ่ง 3 ล่างนะครับ 3 กับ 7 จับคู่ 6 7 6 9 6 1 6 3 7 9 7 1 7 3 9 1 9 3 1 3พ่อเซียนนาพู่ชอบส่วนตัว ตัวแดงๆนะครับ มาครบล่าง มาครบล่างงวดเมื่อกี้นี่เป็นไงครบล่างโอ้ยมีแค่นั้นบ่เห็นแล้วก็เลขวิ่ง งวดที่ 3 1 มิถุนาเลขล่างออก 09 นะครับ ผ่านนะครับ งวดที่ 3 งวดที่ 4 วันที่ 16 มิถุนายนเอาหลายตัวครับ แคปหน้าจอไว้เบิ้งครับ ดับล่างตรง 35 ชุดนะครับ ดับล่างตรงนะครับ แคปหน้าจอครับมันหลาย ดับล่างตรงนะครับ สมมุติว่า เลขล่างออก 42 ได้นะครับ พอดับล่างตรง สมมติว่าออก 92 จังสีก็ได้นะครับ พอดับล่างตรง ดับ 29 นะครับ เอาเป็นจังไดครับ FC แต่ว่ายังบ่ทันได้สรุปสี่หางอันตราย ยังบ่สรุปนะครับ ให้เบิ่งเสียไปก่อนนะครับสี่หางอันตรายเดี๋ยวก็สรุปที่หลังนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เฮ็ดล็อกไปก่อนนะครับ เอาเป็นได FC เลขดับตรงล่าง 35 ชุด ถ้าผ่านงวดนี้เป็นงวดที่ 4 นะครับ ถ้าผ่านงวดนี้งวดหน้าก็จะได้เห็นนะครับ ท้ายนี้ พ่อเซียนนาพู่กะผมยังหลายครับก็ขอกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับ รอรับชมครั้งต่อไปนะครับ ท้ายนี้พ่อเซียนนาพู่กะขอกราบสวัสดีครับ